สวัสดีครับพี่โจนะครับจากจุฬาติวเตอร์นะครับพี่เป็นติวเตอร์ที่สอน sat นะครับวันนี้พี่จะมาตอบคำถามต่างๆที่เกี่ยวกับ sat Digital ซึ่งเป็นคำถามที่น้องๆหลายคนเนี่ยอยากรู้แล้วก็ถามกันเข้ามาครับ
ครับน้องๆต้องสอบทั้งสอง part นะครับทั้งภาษาอังกฤษและ Math ครับแต่ทั้งนี้เนี่ยน้องๆสามารถใช้คะแนน Math ได้อย่างเดียวก็ได้ถ้าคณะนั้นต้องการแค่คะแนน Math ครับ ครับสำหรับน้องๆที่สนใจจะเรียนวิชา sat นะครับสามารถติดต่อมาได้ทางจุฬาติวเตอร์นะครับโดยที่รูปแบบการเรียนของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามรูปแบบด้วยกันนะครับแบบแรกนะครับจะเป็นการเรียนสดกับอาจารย์ที่ห้องเรียนนะครับซึ่งห้องเรียนของเราเนี่ยจะไม่เกินสิบท่านครับแล้วก็น้องๆนี่ต้องเรียนทั้งภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์เลยนะครับแล้วก็รูปแบบที่สองนะครับจะเป็นการเรียนสดตัวต่อตัวกับอาจารย์ในห้องเรียนนะครับซึ่งในรูปแบบนี้นะครับน้องๆจะสามารถที่จะเลือกวันเวลาที่สะดวกของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็รูปแบบสุดท้ายนะครับจะเป็นรูปแบบวิดีโอครับสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางจุฬาติวเตอร์นะครับที่แอดเขียวแอดจุฬาติวเตอร์ครับแล้วพบกันที่จุฬาติวเตอร์นะครับขอบคุณมากครับ